สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สันหลังกับหมอ แต่ว่าคนไข้มีการเจาะคอมาอยู่ตรงนี้เป็นรูโบอยู่ตรงนี้ดำๆเลยนะครับ ก็เลยก่อนอื่นหมอก็ไม่ได้ถามเรื่องหลังหรอกก็ถามเรื่องเจาะคอก่อนว่าเป็นอะไร ก็เดาเดาก่อนเลยอย่างแรกเลยก็คือ วันนี้ตรวจคนไข้แล้วสะเทือนใจครับ อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนิดนึง พอดีวันนี้คนไข้มาปรึกษาเรื่องการผ่าตัดกระดูกสันหลังกับหมอ แต่ว่าคนไข้มีการเจาะคอมาอยู่ตรงนี้เป็นรูโบอยู่ตรงนี้ดำๆเลยนะครับ ก็เลยก่อนอื่นหมอก็ไม่ได้ถามเรื่องหลังหรอกก็ถามเรื่องเจาะคอก่อนว่าเป็นอะไร ก็เดาเดาก่อนเลยอย่างแรกเลยก็คือ สูบบุหรี่มาหนักหรอครับ คนไข้ก็บอกว่า หนักมากสูบมาตั้งแต่เด็กจนโต จนอายุประมาณห้าสิบกว่าเนี่ยห้าสิบกว่าห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้วเนี่ยเพิ่งจะเลิกไว้ สองสาม ปีตอนที่มาเป็นมะเร็ง แต่คนไข้เวลาจะตอบเราเนี่ยนะ คือมันมีมีรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราจะพูดเสียงมันต้องขึ้นจากปอดกระบังลมขึ้นมาปุ๊บเข้าหลอดหลอดหลอดลมหลอดไอ้เส้นเสียงแล้วก็มาที่ปาก เสียงถึงจะออกมาเป็นคำพูด แต่คนไข้เนี่ยมีรูอยู่ตรงนี้ครับ เวลาจะคุยกับเราก็ต้องเอาเอานิ้วมากดตรงนี้ เพื่อให้ลมมันขึ้นมาทุกครั้ง ก็แต่เสียงมันก็จะไม่ปกตินะครับ เพราะคนไข้เป็นมะเร็งกล่องเสียงจากการสูบบุหรี่นี่แหละ กล่องเสียงเขาก็เสียงแหบๆฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแหละ แต่เราก็พอเข้าใจ คนไข้เนี่ยเพิ่งจะมาเลิกสูบบุหรี่หลังจากเป็นมะเร็งกล่องเสียงแล้วผ่าตัดไป ซึ่ง สองสาม ปีนี้เอง แล้วก็บังเอิญมีเรื่องกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทที่คอที่ที่ระดับเอว ก็เลยมาหาหมอวันนี้ เราเห็นเราก็รู้สึกว่ามัน มันทรมานเนาะ คือ คือหลายๆคนที่เห็นการอะไรนะ ไอ้พวกซองบุหรี่ที่มันมีข้อเสีย มีรองเจาะคอ มีอะไร เราเห็นแต่รูปบางทีเราก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลเราจะเห็นว่าคนไข้จริงๆมันแบบ ชีวิตมันทรมานมากๆเลย คนไข้เขาก็เลยอยากจะฝากหมอมาบอกทุกคนว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าเลิกบุหรี่ได้ก็เลิกเถอะครับ เบาได้เบา เพราะว่าการที่เราจะมีหลอดเลือดสมองตีบ หัวหลอดเลือดหัวใจ ทำให้เสียชีวิตเป็นมะเร็งปอด มะเร็งหลอดลม มะเร็งกล่องเสียง และมะเร็งลิ้นเนี่ย พวกนี้ชีวิตไม่สนุกจริงๆ แล้วคนที่อยู่กับเราเนี่ย ถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ลำบาก ยิ่งเราไม่ไม่ยังไม่เสียชีวิต แต่เราทำงานอะไรไม่ได้ ชีวิตครอบครัวทุกคนก็ยิ่งลำบากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นห่วงของทั้งตัวหมอเองแล้วก็ของคนไข้ของหมอด้วยนะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลิกได้ก็เลิกนะครับ บุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ทรทุกข์ทรมานไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเราแต่กับคนที่เรารักทุกๆคนด้วยนะครับ หมอก็เลยอยากจะบอกให้คลิปนี้เนี่ยพยายามส่งไปให้ทุกคนที่เรารักส่งไปให้ทุกคนให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็รักกันมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวครับ สูบพอตหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยดีกว่าบุหรี่ธรรมดาจริงหรือเปล่านะ มาลองฟังกันหน่อยครับ อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากคำถามนะครับที่ตอนนั้นหมอส่งลงคลิปไปเรื่องเกี่ยวกับคนไข้ที่สูบบุหรี่แล้วเป็นมะเร็งกล่องเสียงเนาะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนทราบนะครับว่าการสูบพอตจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ เอาง่ายๆไม่ต้องพูดยาวเลย การสูบพอตและสูบบุหรี่เนี่ยมีสารหนึ่งตัวที่เหมือนกันแน่ๆก็คือนิโคติน ซึ่งนิโคตินเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่มันไปกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้มีความผิดปกติของร่างกายเช่นความดันสูงขึ้น pulse rate หรือว่าการอัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้นหลอดเลือดตีบทั้งหัวใจและสมองเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจตีบทำให้ขาดเลือดหัวใจวายได้นะครับแล้วการที่พอตเนี่ยมันเป็นสารเคมีขนาดเล็กมากๆมากกว่าสูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยทำให้ผงพวกนี้มันเข้าไปได้ในปอดได้ลึกมากกว่าการสูบบุหรี่ธรรมดาเพราะฉะนั้นไอ้พวกสารต่างๆที่เป็นข้อเสียของมันเนี่ยก็จะลงไปได้ลึกและก็จะ ถูกขับออกมาได้ยากกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับส่วนนิโคตินเนี่ยมันก็อย่างที่บอกถ้าเรากลัวเรื่องมะเร็งเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย มีโอกาสเป็นแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งช่องปากมะเร็งกล่องเสียงมะเร็งหลอดลม พวกนี้นิโคตินมีโอกาสทำให้เกิดมะเร็งพวกนี้ได้ทั้งหมดเช่นเดียวกับบุหรี่มวนปกติเลย และที่สำคัญนะครับ การที่เราซื้อไอ้ตัวน้ำยาหรือว่าหัวเชื้อหรือไอ้ตัวน้ำยาที่ใช้กับบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอตเนี่ย การซื้อทุกครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ไม่เป็นมีไม่กี่คนหรอกที่ซื้อจากร้านค้าที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งในประเทศไทยเราไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อเราก็จะซื้อต่อกันมาไปหาตามร้านอาหารตามผับบาร์ฝากเพื่อนซื้อกันมาหิ้วกันมาซึ่งพวกนี้เราก็ต้องบอกว่าเราเคยเจอตรวจเจอนะครับสารหนูโลหะหนักหรือว่าจะเป็นพวกฟอร์มาลดีไฮด์หรือพวกฟอร์มาลีนนั่นแหละที่เรารู้จักกัน เพราะฉะนั้นแค่ฟังชื่อสามตัวนี้ก็รู้แล้วว่ายังไงมันก็ไม่มีทางเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับหมออยากจะยืนยันว่าไม่ว่าจะเราจะเป็นการสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอตก็ตาม ทั้งสองตัวไม่ได้เป็นส่วนที่ส่งเสริมให้สุขภาพเราดีขึ้นทั้งยังทำให้มันแย่ลงต่อทั้งต่อตัวเราเองคนที่สูบและคนที่เรารักที่อยู่รอบๆตัวครอบครัวเราที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ผู้หญิงตั้งครรภ์ถ้าได้รับกลิ่นได้รับบุหรี่นิโคตินในระดับสูงเนี่ยมีโอกาสที่จะแท้งบุตร ทารกอาจจะตายในครรภ์ได้เลยอยากให้ทุกๆคนช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเราไม่ใช่เพียงแต่ต้องรับผิดชอบชีวิตการกระทำของเราแต่เรายังต้องให้รับผิดชอบต่อคนรอบๆตัวที่เรารักด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลสุขภาพอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวหมอจะไปหาข้อมูลที่ถูกต้องมาฝากครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ